มื้อนี้เราก็ออกไปนาเนาะ ตากับยายก็ได้เห็ดปวกมาแกง นี่ รสชาติกะ กะส่ำแกงเห็ดปวกละทุกคน ตาได้มา นี่เนาะ นี่อันเครื่องนี้ก็จะจะแกงมื้ออื่นเนาะ เพิ่นกินรสจัดบ่ได้ เพิ่นก็จะแกงใส่จืดจืด กินจืดจืดเนาะ นึ่งก็จะแซ่บอยู่ มากินนึ่งเห็ด ไปเก็บมื้อนี้ก็ได้เห็ดขมดอกเดียว อันนี้ตาเก็บมา
บ้านก่อนถุง
ตายจักตัว
ตายตัวนึง
เอาขาดละบอกขี้เข็บ
มันแค่ตัวมันมังหอนมันไม่แน่ตอนมันก็ตายหรอก
น่ารักจัง อืมใส่บักหัวโตอยู่ใส่วะ หัวโตอยู่ไหน จักหย่ำเมียงมึงนะเขียวเอื้อง เขียวเอื้องก็เป็น หัวโต มึงมันนั่งกันล่ะ อูซุ่มหัวโตยืนกินอยู่พุ่น อันนี้ตัวแม่สองตัว ไข่เจียวกับไข่ ไข่เจียวกับไข่ดาว ไข่ตรงกับไข่ตุนกินหยา น่ารักจัง เอ้ยน่ารัก เหมือนบุรินเลยตัวนี้ ฝนตกมันอยู่จังไดวะนี่ มันก็สิสนอยู่นั่นจังสีตัวเนาะฝนตก ใช่ไหม เดี๋ยวมันก็ไม่ตกแล้ว เดี๋ยวก็หน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวก็หน้าหนาวแล้วใช่ไหม มันเขียวเอือง บ่มีอย่างในปากเด้ ตั้งตั้งยำนะนะ ตัวนั้นดิ ตกหลุมรักเธอเขาแล้ว มาทุกวันก็เพราะควาย เนาะนะสะบัดหูใส่บอม มาทุกวันนี้มาดูควายนะ ไม่ใช่มาอะไรนะ เนาะ น่ารักอะน่ารักกว่าวัว ดูหน้าดิ เหมือนบุรินเลย วันนี้หัวโตก็กินหญ้า ฝนก็ตก ไปแล้วนะ ไม่มีน้ำมัน ว่าจะไปหว่านปุ๋ยอยู่ น้ำมันเขาไม่ซื้อไว้ มันหมดแล้วตกตัวอีแล้ว ขี่ไปนาโคกแล้วกลับมาไม่ได้แน่เลย ต้องไปเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อน เราจะเรียกหัวโตมานี่ หัวโตมานี่มา นี่น่ารัก เนาะ นั่งแบบนี้น่ารักจัง น่ารักจังกะน่ารักจังน่ารักจัง ถ้านั่งแบบนี้ตกหลุมรักเลย นั่งเหมือนบุรินเลย นั่งพับเพียบเนาะ มานี่แม่ไปดีกว่ามันโดนแล้ว เดี๋ยวจะไป หาเห็ดแต่ว่าไม่มีน้ำมันว่าจะไปหว่านปุ๋ยก็ไม่มีน้ำมัน ต้องไปเติมน้ำมันหาตังเติมน้ำมันก่อน โอเค